ตัว Z ในตลาดราคา 40,000 ลงดันไหนกันเนี่ย สวัสดีครับพบกับผมลุงโยGAMER และวันนี้เราอยู่กันในเกม Zone 4 แหล่งทำเงินของสายฟรีเป็นอย่างไร เราไปดูกัน สิ้นสุดกิจกรรม 25 กรกฎาคม เหลืออีก 5 วันนี้เอง ตัวอักษร Z หาได้จากการลง Park และเกฟ1บัตร Park หาได้ฟรีจากกิจกรรม login 1-5 ชั่วโมง และ item code ที่ทีมงานแจกหน้าเว็บ ก็คือฟรีแหละ บัตรแลกเปลี่ยนไม่ได้บางคนก็อาจลบทิ้งเพราะลง Park ก็เสียเวลา แถมยังไม่ได้อะไร ขอขอบคุณพลัดอันต้าที่มาช่วยลงดันในวันนี้ เตรียมตัวลง Park 20 รอบ ตัว Z มาแล้วหนึ่ง รอบที่ 2 นี้ได้อะไร ยาฟ้า รอบ 3 ได้ยาแดง รอบที่ 4 <laughs> สมุดแดงว่ะ รอบที่ 5 มาแล้วรวมเป็น 2 ตัว Z รอบที่ 6 ตัดล่างไปดิ เป็นยังไง เฮ้ย ไม่ได้อะไร รอบ 7 เฮ้ย อักษรโพได้ 3 อันและ 8 ว่างเปล่า 9 กดอัดไม่ทันได้ปะวะ 10 รอบด้วยตัว Z 3 อัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาจะทำการเร่ง speed คลิป Park ไม่มีคนลงเพราะว่าคนจะไปลงดันอื่นกันหมดทำให้ตัวอักษร Z ที่ drop ได้จากดัน Park มีราคาที่แพงที่สุด ใครพอมีบัตรเหลือก็ลองลงสัก 10-20 รอบดูนะว่าจะได้ตัว Z กี่ตัว ถ้าใครของโหดอาจจบบอสไวไม่เกิน 1 นาที บัตร Park ฟรีผมเลยลากตัวไก่ให้จนถึงเวล 10 และลงโรงแรมต่อ ใครมีประสบการณ์การลง Park ก็สามารถพูดคุยกันได้ใต้คลิปนะครับ ลง Park ก็มีโอกาสได้ใบบวกด้วยเช่นกัน อาจจะตก 1 หรือ 2 ใบ ส่วนใหญ่อาจตกกลางดันหรือตกจากจบบอสนี่ไง ตกแล้ว จบบอสพอดีเลย ใบบวก แต่ไม่มีตัว Z รวมทั้งหมดผมก็ได้ตัวอักษร Z 9 อัน พี่น้องมีความคิดเห็นอย่างไร สามารถพูดคุยกันได้ใต้คลิปนะครับ วันนี้ลุงโยGAMER ก็ขอลาทุกคนไปก่อน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ บาย